สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวใบไม้เปลี่ยนสีกันนะคะ คนเยอะมากเลย
欲しいですか？
อยู่กลางเขานะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำตก นี่จะเป็นจุดถ่ายรูปนะคะ ดูสิทุกคนใบไม้สวยมากเลย
ที่ไทยทุกที่เลย
แล้วเราจะไปน้ำตกกัน แต่ว่ามันน่าจะปีนไกลไหม มันหนาวนะ
今はどこですか？
เอ๊ะ อันนี้ก็จุดเริ่มต้นนะ แต่ต้องไปนู่น <laughs> ซึ่งตอนนี้ประมาณสิบกว่าองศา
เออ ไปถ่ายวิดีโอกัน
อืม เดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ เราต่อคิว
歩いたらあ暖かくなるかな。
どこに行きますか？
えー今ここですから。
นี่นะคะ เรามีไกด์นำทางนะคะ
อ๋อ
เป็นคนญี่ปุ่น
これを見に行きましょ
ทาคิですね
สวยอะ
う。ね
เราไปตาคิกัน
นี่นะคะเราก็ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้ามาชมกันเลย นานิโมไนเดส <laughs> อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ปากิบะซัง <laughs> มันคืออะไร มันน่ากลัวจังเลย
え。何してんの？
มันนอนอยู่หรือเปล่าอ่ะ <laughs> มันโคไว้อ่ะ
オオサンショウウオ。
อื อ๋อ
น่าอร่อยจัง
โอ้ย กินสิคะ เหมือนเป็นอุโมงค์ชมปลาปะ เอ้ยคาวาอิ อุ้ยเหมือนโคโดโมะเลยอ่ะ
เหมือนปลาไหลเลย เหมือนปลาดุก
เนาะ
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ เหมือนปลาดุก
เหมือนเอเลี่ยนเลยมีหูด้วย
ปลาดุกกับหนูรวมกันเหรอ
มีหูด้วยทุกคน โอ้ยดีอ่ะ มีอะไรให้ดูอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวป้าตกใจ ห้ามถ่ายรูป ไปกันไหม ไปกันต่อไหม นี่นะคะ แผนที่เที่ยวของเรา ไปค่ะ เดินค่ะ อ๋อ สวยมากเลย
ตอนนี้เป็นเวลา
เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปนะคะ ถ้า ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะ
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่
อากาศกำลังเย็นๆ
เป็นเวลาสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ
อันนี้จะเป็นประดับไฟตอนกลางคืนนะคะ ค่าเข้าหกร้อยเยน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยบาทนะคะ ถือว่าถูกอยู่นะคะ มาเที่ยวธรรมชาติแบบเนี้ย ตรงนั้นก็จะเป็นใบไม้เปลี่ยนสี ตอนนี้ก็ประมาณเดือนพฤศจิกานะคะ ปลายเดือนพฤศจิกา แล้วก็พาลูกมาทำกิจกรรม น่ารักมากเลยอ่ะคนญี่ปุ่น เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูน้ำตกข้างบนนะคะ
ちょっとよ。フィルムから使われている赤目の理由は、由来は。
อันนี้เป็นน้ำตกนะคะเดี๋ยวจะพาขึ้นไป เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นน้ำตกนะคะ
ถ่ายรูปไหมทุกคน
อากาศเย็น
มันยังไม่เปลี่ยนสีนะตรงนี้ถ้าเปลี่ยนสีก็
สบายค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะคะ
นะคะเราก็ถึงร้านแล้วค่ะ
มันมีร้านอาหารนะคะ อยู่ข้างบน แล้วก็มีน้ำ มีน้ำดื่ม ก็มีโอเด้งให้กินนะคะ อันนี้คือต้องจ่ายนะคะ
แต่ตรงนี้ค่อยเห็นผู้ชายด้วย
ทางไหน จะไปทางไหนคะ
ตอนนี้นะคะเราเสร็จจากตรงนี้แล้วเราก็จะไปตรงโน่นกันค่ะ
ตรงไหนคะ ตรงนู้นป่ะคะ ไปค่ะ let's go เลยค่ะ
เราต้องแต่งไงไหวได้เข้ามาแล้วส่งให้
ดูสิทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ พ่อแม่ลูก มาเที่ยว น่ารักมากเลย สุคาเรตา
本当は紙に、紙に落ちない。
อาคิวะเซนเซ
思い出の
ต้องปั๊มด้วยเหรอ
จริงๆแล้วให้เขาให้ปั๊มใส่กระดาษ
ไปค่ะ let's go
นี่มัน มากอัน
みんなや、
มากะใกล้ดวง
みんなやってる。
ใช่
เดี๋ยวหญิงจะให้ดูบรรยากาศข้างล่างนะคะ มันสวยมากเลย นักท่องเที่ยวเยอะมาก วันนี้เป็นวันเสาร์
제가
เฮ้ย สุดแล้วเหรอ หกร้อยเยน หกร้อยเยนถึงแค่นี้ เอ้า ต้องขึ้นไปข้างบนนู้นอีก ต้องขึ้นไปข้างบนนะคะ แต่ว่าเรามาทางนี้กัน ไป
โตท่าน
そうですか無理じゃないไปค่ะ
ไปเลยเด้อผู้บ่าววิเอิญผู้บ่าวอยู่
ไปค่ะ
จบแล้วล่ะ
อย่าค่ะ
ไปเลยเด้อมาใส่ไหม
อันนี้คืออัดอยู่
ใส่ เขาไม่เห็นกางเกงไหนกางเกง เซ็นเซอร์ออกด้วยนะ
อันนี้คือลานหินนะคะ ให้คนสามารถแวะกินข้าวได้
นี่ค่ะตรงนี้ไม่มีทำไหม
อายไม่มี
นี่ยืนตรงนี้มา
ไม่มีใครถ่ายให้เลยอ่ะ
เอาอ่ะที่เราฟัง
อันนี้จะเป็นจุดพักนะคะ
มีที่นั่งก็เลยอยู่กลาง ไปข้างหลังเลยที่ขาวอ่ะ
อันนี้นะคะ เขาก็จะมีให้ปั๊มว่า มาถึงจุดนี้แล้ว
どこどこ？
วาตาชิโมะ เอ๊ะ
何これ。
先。
ラッキーか。
นี่นะคะ มีคุณป้าด้วย เดี๋ยวเดินต่อเลยค่ะ เย่ เย่ เย่วะ
เย้
เย่ ถึงแล้วทุกคน
วิดีโอกะ
見てようか。
วิดีโอเหรอ
ถึงจุดหมายแล้วนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งพัก หาย อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยวิ ที่นั่งพักนะคะ
なるほど。入れっかな、そこ。ค่ะเราก็มาถึงที่นั้นมาแล้วทุกคน
はい。
どうですか？
あ、にめ
どうですか？
ใช่ไหมคะ
あ、สวยมาก
สวย
สวย
เลย
มากเลยใช่ไหม
มากเลย
なん
ทำไมวันนี้ใส่ผ้ามาคะ
นะ
เกี่ยวอ่ะฮัตสมุเดสเน่
อ่า
อุโซ
อันนี้ด้วยนะ
私อุโซ
นั่นคืออะไร
ฮะ
คืออะไร
これおしゃれ。
ฮะ
なんでこれ
อ๋อ มันคือโซใช่ไหม
これね、アクセサリー、あ、
นี่ฮองโกะวะ
อ c เซสซอรี่เหรอ
ネックレス。
เน็กเลย
うん。
อ๋อใส่กับเสื้อตัวนี้โคโนฟุคุมันไอมัใช่ไหมคะ
うん、そう。
อ๋อ
何のインタビューだ。
เขินเขิน
やっぱり変な人。
恥ずかしい
มาลาซื้อ
くだらないです。くだらないです。
กลับกันดีกว่าแล้วไปกินข้าวข้างล่างกันใช่ไหม
うん、合間ですね。アクセサリーと帽子と、うん、
วากิวาซัง
服と、
ไปกินข้าวกันใช่ไหม
เนี่ย
うん、食べに行きましょ
เย้
ที่ไหนคะ
う。うどんと、うどんと、うどん。
อ้าว
หอมอะไรวะ
เหมือนพวกต้มปะ อันนี้บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะทุกคน สวยมากเลยอ่ะ มีแค่ข้างนอก ได้ยินเสียงน้ำตก
สวยมากสวยมาก
อืม
นี่เขากำลังคืน ไปทางที่เราหาไปหาขึ้นมาสามหาไม่เห็นอะไรแล้ว มันไม่สายแต่ว่าสวยอยู่แต่ว่ามันหนาวอะทุกคน มืดตึ๊ดสี อะไรไม่สวยมากเลย สวยมากเลย
เขาเรียกเป็นอุโมงค์ที่ทำมาจากไม้นะคะ แล้วก็ มีไฟฝังโคมไฟนะคะข้างบน
เฮ้ยถ่ายรูปไหม เขาถ่ายรูปกันไหม โอ้ย ถ่ายรูปกันไหม เนี่ยเขาถ่ายรูปกัน อืม อืม
すごいね。
うん。
โอ้ 綺麗。สวยมาก
うん。
สวยมากเลยอ่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกด้วย
あー
ありがとうございます。
お兄さんは何かしら。
リンゴでした。
リンゴです。で、さっき抹茶渡させてもらいますね。はい、抹茶。
お兄さんですか？ありがとうございます。
はい、リンゴになります。
อุ้ยคิดถึงอยู่บ้านนอกเลยว่ะ
家にあるの？料理するの？これね、毎日。
มาแล้ว ขันตะไคร่ ระเบิดตุ้มตาย ไปหมดแล้วเหรอ อืมอร่อยมากเลย อืม อร่อย อืม
焼いてみよう。
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็น ทำให้คนที่เคยมาญี่ปุ่นหายคิดถึงญี่ปุ่นได้นะคะ ส่วนใครที่อยากมาญี่ปุ่น หญิงแนะนำเลยค่ะ ช่วงประมาณ เดือนนี้ค่ะ พฤศจิกาไม่หนาวแล้วก็ ไม่ร้อนเกินไปค่ะ บรรยากาศกำลังน่าเที่ยวพอดี ขอบคุณหัวหน้าด้วยนะคะที่พาไปเที่ยว สวัสดีค่ะ